เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่1เมษายน2566เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่16เลขก็ออก873เลขล่างก็ออก73เลขออก73ตัวเดียวเนาะครับท่านผู้ชม ส่วนเลขบนเป็น7อื่นก็บ่เปลี่ยนเป็น73เลขตัวเดียวกันตรงกัน บัดทีนี้เฮาก็มา เบิ่งไปนำกันงวดวันที่1เมษายน วันที่1เมษายน 2566 1 เมษายน2566ส่วนเลขติดเลขวิน ส่วนเลขติดเลขวินได้พี่น้อง เลขติดเลขวินบนล่าง บน บนล่าง เลขติดเลขวินบนล่าง0 1 2 6 7 8เลขติดเลขวินบนล่าง0 1 2เอามาประกบใส่6 7 8 คือเลขนี่ว่ามันหลักสิบหลักหน่วยถ้าพี่น้องบ่ได้เลขบ่ได้ปักหลัก ก็ต้องไปกลับน้ำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะต้องไปกลับน้ำได้อพี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่ก็ เน็ต6ตัวเนี่ยพี่น้อง จับออกมาก็สิได้6คู่ จับมาก็ได้6คู่06 07 0 08ส่วนเลข ติดศูนย์นะพี่น้อง งวดนี้คิดว่าศูนย์มา แท้แน่นอน16 17 18 26 27 28ถ้าจับออกมาแล้วมันก็สิได้เก้าคู่เก้าหางเนาะครับท่านผู้ชม พอแล้ว เลขติดเลขวินก็0 1 2แล้วก็6 7 8ก็ได้เก้าคู่เก้าหาง ส่วนเลขวิ่ง บนล่างได้พี่น้องบนล่าง ส่วนเลขวิ่ง0 0กับ6ส่วนตัวเน้นให้เน้นที่0วิ่ง0กับ6ให้เน้นที่0ถ้าตัวเน้นก็ให้เน้นติด0พี่น้อง จะ06 07 08 อันนี้คือตัวเน้น ตัวกันตัวร่องก็คือติด6พี่น้อง ตัวกันตัวร่องก็คือ16 26ถ้า FC มักเลข คู่ขีกคู่กับขีกก็คือ07 16ถ้าเลขขีก ก็27ถ้าเลขขีก18ถ้ามักเลขคู่ก็06 08 26 28อันนี้คือเลขคู่ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอไว้ถ้ามักกระจัดตะขัดกระพัน อันนี้คือแนวทางรัฐบาลไทย เอาตามนี้ครับผม เดี๋ยวแอดขีดทวนอีกรอบด้วยพี่น้องเลขติดเลขวินนะ เลขติดเลขวินกับ0 1 2 6 7 8จับคู่กับ0 6 0 7 0 8 1 6 1 7 1 8 2 6 2 7 2 8ส่วนเลขวิ่ง0กับ6เน้นที่0ส่วนตัวเน้นจับคู่กับ06 07 08แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ มักกระจัดคัดกระพานได้ งวดวันที่1 เมษายนขอให้ท่านผู้ชม โชคๆมันๆเรื่อยๆแห่งสุผู้สุคน FC ที่ ถามมา หวยซ่อง500กับซ่อง30,000เดี๋ยวบางแอดจะไป ตามมาให้ FC ทางซ่องว่าสิได้บ่ได้เนาะครับพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วก็บ่ได้ก็ขอโทษขออภัยหลาย มาเบิ่งงวดนี้แอดสิไปตามว่าสิได้บ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็รอติดตามเบิ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ เอาวันที่1 เมษายนขอให้ท่านผู้ชม มันหมานสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม